หลวงท่านประทานให้ในฐานะที่ข้าได้เลื่อนบรรดาศักดิ์จากขุนเป็นคุณพระบำเรอกรุง รถลากคันเนี่ยมีแค่ห้าคันเท่านั้น นี่ไง เห็น number ไหม ทุกอย่างเป็น limited edition
คนมีบารมีมันเจิดจ้าอย่างนี้นี่เองสิครับ
อย่าเข้าใกล้มาก เดี๋ยวรถกูเป็นรอย
กับผมขัดให้มันวาวเลยครับ
เฮ้ย ซุปเปอร์คาร์อีกคันหนึ่งแล้ว
โถโถโถ คิดว่ามีรถลากได้อยู่คนเดียวเหรอวะ ท่านก็ประทานให้ข้าเหมือนกัน แล้วประทานโทษนะครับ ของข้าเนี่ย number ศูนย์ศูนย์สองครับ
ออกมาเดิมๆจากศูนย์จะบอกว่าเหมือนกันนั้นไม่ได้ แหวนทองที่เองใส่อะยังถูกกว่าไหล่ที่ข้าแต่ง
แต่งเก่งนักนะเอง แต่งตามตังระวังจะพังตามตีน
ก็ให้มันรู้ไปสิว่าฝีตีนใครมันจะไปไวกว่ากัน ไปมึง
กับผม
ไม่มึงแล้วจะใคร ให้กูลงไปลากแล้วมึงก็ไปนั่งเหรอ
ครับครับครับเชิญครับ
ทำบ้าๆ เร็ว
ไปตามรอบได้เลยนะจอมรถเร็วไม่จำเป็นต้องแซงรถแรงไม่จำเป็นต้องคุย
อย่างข้าเรียกว่าออกตัวค่อยๆแรงอะไรแพงเดี๋ยวมันบิน
ไปไว้จอม
ไปเว้ยสารทอง เร็วๆ
อืม go ครับ ทำไมคนสวยต้องเป็นของกายอีกแล้วเนี่ย